ว่าจย์นอานางออมาหันขอวางนั่งอ๋ออืมสีเพิ่มเพิ่หนึง

วิธีสังเกตคือนี่ด้สังเกตวงนางจะท้องตาเจ็บศูนย์กับเบื้องนั่นฮกมาพี่ข้องเขาเนี่หกศูนย์หกหนึ่งหกสองเงินเดินเบาแข็งเนาะ これはね、ガラスとかね、ガラスかな